ก็สวัสดีท่านผู้นำทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการนัดหมายนะคะ เป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งใน L1 นะคะ ซึ่งต่อจากครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการทำรายชื่อนะคะ พอเราทำรายชื่อแล้วนะคะ ทำรายชื่อแล้ววิเคราะห์รายชื่อแล้วนะคะ เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการนัดหมายนะคะ ก็หลักการนัดหมายนะคะ คือนัดหมายเนี่ยเราต้องระบุวันเวลาสถานที่นัดพบนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็การนัดหมายเนี่ยไม่ใช่การเล่านะคะ แต่ว่าจะต้องทำพูดให้เขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นสงสัยนะคะ แล้วก็สนใจจนอยากรู้นะคะ แล้วก็อยากตามมาดูนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะลืมไม่ได้เลยเนี่ยก็คือกฎค่าเฉลี่ยนะคะ ในการนัดหมาย ผู้มุ่งหวังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เรานึกถึงเอาไว้ว่ามันเป็นกฎค่าเฉลี่ยนะคะ เขาเนี่ยไม่ได้ตอบรับนัดเราทุกคนนะคะ ก็ นัดหมายเนี่ยมีนัดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็มี ชวนทำธุรกิจนะคะ หรือว่าจะชวนใช้ผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคะ ถ้าชวนใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือแบบ ให้เขาใช้สินค้านะคะ ใช้แล้วก็โชว์ให้คนอื่นเห็นนะคะ คือเดี๋ยวนี้เวลาเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่เราจะไม่เก็บไว้คนเดียว เราต้องใช้ให้โลกรู้นะคะ ใช้แล้วก็โชว์ค่ะ ใช้แล้วก็โชว์ถ่ายรูปลงโซเชียลลง Facebook ลงไลน์เพื่อให้คนทักคนถามว่า และให้คนสงสัยว่า เอ๊ะ เราใช้อะไร เราทำอะไร เรากินอะไรนะคะ หรือว่าเราจะชวน ตรวจ Smart Pulse นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำมากๆ แล้วก็วิธีการตรวจก็ง่ายมากๆ ใช้เวลานิดเดียวเองนะคะ เขาสามารถรู้ถึงระดับความเครียด นะคะ ในร่างกายแล้วก็ในจิตใจ แล้วก็รู้ถึงสภาวะหลอดเลือดได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะ ชวนเขานะคะ มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ หรือว่าชวนมาชิมมากิพาสนะคะ หรือว่าล็อกสเปอร์กี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าเราจะชวนด้วย ภาพธุรกิจก็ได้นะคะ ธุรกิจ UnileverLife ของเรานะคะ ชวนด้วยผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ยก็ ชวนด้วยความฝันของเขานะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมีความฝัน มีความต้องการ มีเป้าหมายในอนาคต อย่างบางคนชอบเรื่องท่องเที่ยว แต่แบบเอ๊ะ จะไปท่องเที่ยวแบบยังไงให้มันสนุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ชวนเรื่องท่องเที่ยวก็ได้ เพราะว่า UnileverLife มีรางวัลการท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งเป็นทริป VIP ที่ สนุกมากๆนะคะแล้วก็ได้ไปกันแบบหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ชวนเขาก็ได้หรือว่าบางคนมีความฝันอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถนะคะอยากมีรายได้เสริมอะไรต่างๆนะคะก็ชวนเขาเข้ามาดูธุรกิจเราได้หรือว่าจะชวนเป็นแบบอ้างอิงบุคคลที่3ก็ได้นะคะคืออ้างอิงบุคคลที่3เนี่ยหมายถึงว่า เราไปหาเพื่อนเราชื่อ A เนี่ยแล้วก็แบบA เธอพอจะรู้จักใครไหม ที่สนใจอยากจะมีรายได้เสริมหรือว่า A เธอ พอจะรู้จักใครไหมที่แบบว่าเขาอยากดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อ้างอิงบุคคลที่3นะคะแล้วก็ จะมีตัวอย่างของการนัดหมายทางโทรศัพท์นะคะคือก่อนที่เราจะเช็คจะโทรไปอะค่ะเราก็ต้องเช็คก่อนว่าเขาว่างวันไหนนะคะแล้วก็โทรหาเขานะคะเราสามารถที่จะ นัดเขาเนี่ยในเรื่องของธุรกิจนะคะเราก็บอกเขาไปนะคะว่า ธุรกิจของ บริษัท UnileverLife นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยคนที่ต้องการทำธุรกิจเนี่ยเพื่อหารายได้นะคะโดย Shop and Share นะคะผ่านเว็บนะคะผ่าน ช่องทางทางโซเชียลต่างๆนะคะ แล้วก็ เนี่ยอยากจะเล่ารายละเอียดให้ฟังมากๆเลยแต่ว่า โทรคุยกันเนี่ยไม่สะดวกนะสะดวก วันนี้ไหมวันศุกร์เราก็ระบุวันไปเลยนะคะสะดวกวันศุกร์ไหมคะ สักบ่าย 3 โมงเนี่ยเจอกันที่ ร้านกาแฟนะคะตรงไหนเลยคือระบุสถานที่ให้ชัดเจนไปเลยนะคะเวลาที่เราจะนัดหมายนะคะหรือว่าเราอยากจะนัดหมายเป็นในรูปแบบของสินค้าก็ได้นะคะเราก็บอกว่า ของเราเนี่ยเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมนะคะด้านสุขภาพและความงามนะคะเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ ของ UnileverLife ก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ สมมุติว่าเวลาที่เรานัดหมายกันเนี่ยนะคะโทรคุยกันอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีคำถามอะไรแบบมันจะต้องมีคำถามมาบ้างอ่ะมันจะไม่มีที่แบบเอ้ยถ้าโชคดีก็โอเคโอ้โหกำลังอยากจะใช้สินค้ากำลังอยากจะดูแลสุขภาพอันนั้นเราก็ รับนัดไปเลยแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็จะต้องมีข้อซักถามเรามาบ้างแบบบางคนที่แบบเขาพอจะรู้พอจะเห็นเราทางแบบเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยว่าเราแบบ เราใช้ผลิตภัณฑ์นู้นนี้เขาก็อาจจะมีคำถามมาว่าเอ๊ะเป็นอาวิยองส์หรือเปล่า อาวิยองส์หรออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้เราเนี่ยตอบคำถามเขาเป็นแบบเป็นเชิงบวกนะคะว่าแบบ ดีเลยถ้ารู้จักแล้วเนี่ยเคยเป็นสมาชิกหรือยังมี member หรือเปล่านะคะหรือเคยทำแล้วหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อแบบว่าเราจะได้แบบว่าคุยต่อกับเขาได้นะคะหรือว่าบางคนเขาก็แบบโอ้โหชวนขายของหรือเปล่าเป็นงานขายหรือเปล่าต้องไปขายไหมอะไรอย่างนี้นะคะเหมือนกันนะคะเวลาเราจะตอบหรือเราให้ข้อมูลเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเป็นข้อมูลเชิงบวกนะคะเราก็ต้องแบบว่าเอ้ยโอ้ยชอบงานขายเหรอคะก็คือถามเขากลับไปก่อนว่าเขาชอบงานขายเหรอคะเพื่อเป็นการเช็คเขานะคะว่า ที่เขาแบบ เขาถามมาว่างานขายหรือเปล่าเนี่ยเขากลัวหรือว่าเขาชอบนะคะก็ให้เราถามว่าชอบงานขายหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลเขาไปนะคะว่าของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะคะของ UnileverLife เนี่ยที่เหมาะกับเขามากๆเลยนะคะถ้าเกิดเขาชอบงานขายเนี่ยคืออันเนี้ยคือเหมาะกับเขาแล้วนะคะหรือถ้าเขาบอกว่าอุ๊ยเขาไม่ชอบงานขายแพลตฟอร์มตรงนี้ก็เหมาะกับเขาอยู่ดีนะคะเพราะว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ยรองรับแบบผู้คนได้ทุกรูปแบบนะคะหรือว่าบางคนเขาก็ถามมาเลยว่าอุ๊ย MLM หรือเปล่าขายตรงหรือเปล่าเนี่ยทำขายตรงอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ถามเขากลับเหมือนกันนะคะว่าเคยทำ MLM มาหรือเปล่าคะอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดเขาบอกว่าเคยทำนี่นะคะเราก็บอกโอ้โหดีเลยค่ะเพราะตรงนี้จริงๆก็คือแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะเปลี่ยนแค่กิจวัตรนะคะ เป็นกิจการเปลี่ยนแค่กิจวัตรประจำวันนะคะที่เขาต้องทำเนี่ยเป็นกิจการนะคะเป็นธุรกิจนะคะง่ายมากๆนะคะแค่ Shop and Share ก็เป็นรายได้เป็นธุรกิจได้แล้วไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่ง่ายขนาดนี้แล้วนะคะแล้วถ้า เขาสะดวกเนี่ยนะคะเราก็เขาตอบตกลงเขาสะดวกเนี่ยเราก็นัดเขาเลยนะคะกำหนดวันเวลาให้ชัดเจนไปเลยนะคะกำหนดวันให้ชัดเจนเวลาให้ชัดเจนนะคะแล้วก็สถานที่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะกำหนดให้ชัดเจนเลยนะคะแต่ถ้าเขาบอกว่ายังไม่สะดวกนะคะเราก็เขาบอกโอ้ยังไม่สะดวกเลยนะคะเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นสะดวกวันไหนคะ ถ้าวันอังคารไม่สะดวกเนี่ยเป็นวันพุธได้ไหมคะพี่วันพุธนะคะสักแบบ ตอนเที่ยงได้ไหมคะหรือว่าบ่ายโมงนะคะเป็นที่ ร้านกาแฟตรงนั้นตรงนี้คือระบุให้ชัดเจนเลยนะคะ <coughs> ขออนุญาตนะคะขอจิบน้ำ นะคะแล้วก็ ถ้า <coughs> prospect เราหรือผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยเขาถามนู่นถามนี่เยอะๆนะคะเราเนี่ยก็ต้องเช็คดูตัวเราเองก่อนว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยเราพอที่จะตอบได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาในธุรกิจเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบทราบข้อมูลอะไรในธุรกิจมากๆนะคะก็ ก็ต้องแบบบอกเขานะคะว่าเดี๋ยวขอบางอย่างเนี่ยเราอะเพิ่งเข้ามาในธุรกิจนะคะเรายังไม่ได้ทราบ รายละเอียดอะไรมากมายนะคะถ้าเขาสะดวกในวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตพาโค้ชนะคะโค้ชของเราเนี่ยนะคะผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะพาไปด้วยจะได้อธิบายนะคะ จะได้อธิบายให้กับให้คุณพี่เนี่ยได้ฟังนะคะซึ่งแบบโค้ชของเราประสบความสำเร็จมากแล้วก็ team up โค้ชของเรานะคะกลับไปได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็คือเป็นเรื่อง <coughs> การวายจอยตัวเองนะคะการวายจอยตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆนะคะก็คือการเล่าเรื่องราวของเราอะค่ะให้กับ prospect หรือว่าผู้มุ่งหวังที่เราอยากจะชวนเขาเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจหรือว่าอยากจะชวนเขาเนี่ยมาใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ เมื่อ เราเล่าเรื่องราวของเขาว่าเราเข้ามาในธุรกิจนี้ได้อย่างไรนะคะแล้วก็ หรือว่าเราเนี่ยใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อย่างไรแล้วก็เกิดผลลัพธ์ ทางด้านผลิตภัณฑ์กับเรายังไงเกิดผลลัพธ์ทางด้านธุรกิจเรื่องรายได้กับเรายังไงนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากๆเนี่ยเราจะต้องตอบข้อโต้แย้งของเขาให้ได้ด้วยนะคะเพราะว่า มันไม่มีใครอะค่ะ 100% ที่เขาแบบว่าจะไม่สงสัยหรือว่าจะแบบโอ้ยโอเคกับเราทุกเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาเราคุยกับ prospect เราผู้มุ่งหวังเราเนี่ยนะคะเราต้องให้เขารู้สึกว่าเขาอะเป็นคนสำคัญนะคะเป็นคนสำคัญที่เรานึกถึงที่เราโทรหาอย่างเช่นเราก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยพอเห็นพอแบบเราได้ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์นะพอเราเห็นคอลลาเจนพอเราได้กินคอลลาเจนของ ที่นี่แล้วนะโอ้โหนึกถึงพี่ขึ้นมาทันทีนึกถึงพี่เป็นคนแรกเลยหรือว่าพอเรารู้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจตรงนี้นะโอ้โหมันทำให้เราแบบนึกถึงเธอขึ้นมาเลยอ่ะเพราะเธอแบบเป็นคนขยันเป็นคนขยันเป็นคนแบบว่า เอางานเอาการแบบว่าหารายได้พิเศษทำอย่างเงี้ยเรานึกถึงเธอขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยแล้วก็บอกเล่าถึงผลลัพธ์อะค่ะที่ คนที่สำเร็จในธุรกิจเราเนี่ยให้เขาฟังด้วยนะคะถ้าเกิดเขาอะมาในแนวของถ้าเราไปในแนวของผลิตภัณฑ์นะคะเราก็บอกผลลัพธ์ของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆนะคะให้เขาฟังว่าคนที่อย่างเช่นมากิคนที่ดื่มมากิแล้วเนี่ยโอ้โหเขาสุขภาพเขาดีอยู่เนี่ยยกตัวอย่างให้เขาฟังนะคะหรือคนที่เราไปแนะนำในเรื่องธุรกิจเราก็ยกตัวอย่างอ้างอิงนะคะผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจของเราเนี่ยมีมากมายเลยนะคะอย่างเช่นโค้ชของเราเนี่ยค่ะเราก็ยกตัวอย่างให้เขาฟังได้ว่าโค้ชของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจเนาะใช้เวลาไม่นานเลยสามารถ passive income ได้นะคะโค้ชของเราเนี่ยยกตัวอย่างได้ในหลายๆอาชีพเลยนะคะ พี่หมูพี่กี้เนี่ยทำมาทุกอย่างนะคะพอยกตัวอย่างให้เขาฟังได้นะคะ แล้วก็ บอกว่าอยากจะนัดเจอเขานะคะอยากนัดเจอเขาคือเราโทรไปเนี่ยเราจะไม่พูดอะไรมากนะคะยกตัวอย่างสั้นๆแล้วก็นัดเจอเท่านั้นนะคะนัดเจอเขาเท่านั้นนะคะให้เขาแบบเข้ามาฟังกับเราโดยรวมนะคะให้มาฟังกับเราแบบนั่งเจอกันแล้วก็นั่งคุยกันจะดีกว่าการโทรคุยนะคะแต่ว่าอย่างว่าแหละค่ะเพราะว่าโทรคุยกันบางทีมันก็มีคำถามเข้ามามากมายนะคะถ้าเราแบบ อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่มั่นใจอะค่ะเราก็ปิดเขาไว้ได้ไม่เป็นไรนะคะบางอย่างเราก็บอกเขาไปตรงๆนะคะบางอย่างคือเราก็เพิ่งเข้ามาศึกษาขออนุญาตนะคะเดี๋ยวอันไหนตอบไม่ได้ขออนุญาตติดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอ ไปถามโค้ชเรานะคะเพราะโค้ชเราเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้วมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ Why I Join ของตัวเราเองนะคะก็ต้องให้น่าสนใจด้วยนะคะแล้วก็ คือ นะคะเดี๋ยวนะคะขอดื่มน้ำแป๊บนึง Why I Join ของเรานะคะว่าที่สำคัญมากๆนะว่าทำไมเราถึงแบบ ตัดสินใจนะคะที่เข้ามาทำธุรกิจนะคะ หรือว่าเข้ามาฟังแล้วเนี่ยโอ้โหเราพบว่าบริษัท UnileverLife เนี่ยเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่เป็นสินค้าแบบเกรดพรีเมียมมีนวัตกรรมนะคะคือใช้แล้วเนี่ยเห็นผลจริงๆนะคะแล้วก็ เลยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจหรือว่าทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ UnileverLife นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือ ก่อนวางสายก่อนที่เราจะวางสาย คุยนะคะเราก็ต้องแบบสมมุติว่าถ้าเขานัดเราแล้วนะคะรับนัดเราแล้วนะคะเราก็ต้องชัวร์นะคะเราจะได้แบบไม่นัดใครซ้อนอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่นัดใครซ้อนนะคะ confirm นะคะพี่เราจะได้แบบว่ารีบเคลียร์งานให้เสร็จนะคะแล้วก็จะได้แบบ นัดคุณพี่ไปเลยไม่นัดใครนะคะไม่นัดใครซ้อนนะคะแล้วก็ ก็เดี๋ยวมีอะไรนะคะจากตรงนี้มีอะไรเนี่ยเดี๋ยววันที่เราเจอกันคุณพี่สงสัยตรงไหนนะคะเดี๋ยววันนั้นเนี่ยเราจะเคลียร์กันให้ครบให้หมดทุกประเด็นเลยนะคะแล้วก็ ก่อนที่จะถึงวันนัดกันนะคะเราก็สัก 1-2 วันนะคะเราก็ควรที่จะแบบว่าโทรไป confirm เขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่า อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะตอน 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราควรที่จะโทรไป confirm เขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็บอกว่า เราก็จะเจอนะคะ ตัวยนเองก็จะเจอแบบเจอบ่อยๆเหมือนกันนะคะแบบว่าประมาณว่าบางครั้งเรานัดแล้วเขาก็รับนัดเราแล้ว แต่ว่า บางทีเขาก็เลื่อนเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีแบบโอ้โหบางทีเลื่อนกันแบบว่าถึงวันแล้วอะถึงวันนัดแล้วด้วยซ้ำอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้เจอกันแล้วเขาก็ยังโทรมาเลื่อนก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็แบบอุ๊ยโทรมาเลื่อนก่อนอีกวันนึงก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างที่บอกทุกอย่างเป็นกฎค่าเฉลี่ยนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ เขาเลื่อนเราเราก็นัดเขาใหม่ได้นะคะ ก็คือก็นัดแล้วเลื่อนเราก็นัดใหม่นะคะ นัดไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็ จะรับนัดเราสักวันหนึ่งเองนะคะ บอกว่าถ้าถูกเลื่อนนะคะ เราก็กำหนดวันนัดเขาใหม่นะคะ แบบว่า ไม่สะดวกก็สะดวกวันไหนคะอะไรเงี้ยหรือถ้าเขาบอกโอ้โหช่วงนี้พี่ยังไม่สะดวกจริงๆเลยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ ยนขออนุญาตโทรหาคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อว่าคุณพี่แบบ มีวันว่างมีเวลาว่างนะคะ เราจะได้เจอกันนะคะ ตรงนี้แบบอยากคุยรายละเอียดให้คุณพี่ฟังมากๆเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าฟังแล้วเนี่ยคือนึกถึงพี่มากๆเลยอะค่ะ คือเราให้ความสำคัญเขาอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบเรานึกถึงเขาอะเราอยากคุยให้เขาฟังมากๆเลยนะคะ ก็เนี้ยค่ะ ประมาณต่อเคสนะ ก็ประมาณสักแบบถ้าเขาเลื่อนอีกก็ประมาณแบบ5 ครั้งถึง8 ครั้งอะค่ะ ว่าแบบว่าพยายามโทรหาเขาแล้วก็ลองนัดเขาใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแบบ <laughs> เหมือนรู้สึกแบบเกรงใจเราเนาะเกรงใจในความพยายามของเรานะคะ เขาก็จะรับนัดเราในที่สุดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คือเราต้องมั่นใจก่อนว่า ธุรกิจเราเนี่ยดีจริงๆนะคะ เราอะไม่ได้จะไปเอาอะไรจากเขานะคะ เรา ตั้งใจจะไปมอบสิ่งดีๆให้กับเขาจริงๆ เรามีเรื่องราวดีๆอะจะไปเล่าให้เขาฟังจริงๆ คือเขาจะตอบรับเรายังไงมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ หน้าที่ของเราก็คือเราแบบต้อง คือประชาสัมพันธ์นะคะ สินค้าดีๆ ธุรกิจดีๆ อย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาฟังนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยโอ้ยน่าเสียดายโอกาสนะคะ ถ้าเกิดว่าเขากำลังมองหาอะไรทำอยู่แล้วแบบ คือถ้าเขาเจอเราอ่ะโอ้เขาก็จะโชคดี เพราะว่าบริษัทเราเป็นบริษัทที่แบบที่ยิ่งใหญ่เนาะที่ยิ่งใหญ่อ่ะคือไม่ต้องกลัวถูกหลอก ไม่ต้องกลัวอะไรสินค้าก็ดีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยเขาจะรำคาญเราหรือเปล่า เราโทรไปบ่อยๆแบบนี้เนาะเขาจะแบบว่า หาว่าเราจะไปขายของเขาหรือเปล่านะคะ อันนั้นนะเราคิดไปเองนะคะ ให้เราคิดว่าเราไปให้ใจเราจะเบานะคะ ถ้าเราคิดว่าเราจะไปเอาอะไรจากเขาอะใจเราจะหนัก แล้วมันก็จะไม่กล้าพูด จะไม่กล้าแบ่งปันนะคะ ให้กับใครเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นการ เลือกสถานที่การนัดหมายนะคะถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงที่ ไม่ใช่โควิดเนาะถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดอะส่วนใหญ่อะเราก็จะนัด prospect หรือนัดลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยค่ะเราก็จะนัดตามช็อปนะคะหรือว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะนัดเข้าบริษัทเลยนะคะนัดเข้ายูเฮาส์ตึกของเราที่นั่นนะคะเพราะว่าเขาก็จะได้เห็นภาพใหญ่ของบริษัทเรานะคะว่ามีตึกนะอยู่พระราม 9ตึกก็สวยงามมากมีมุมถ่ายรูปสวยๆมีสินค้าครบเลยนะคะมีตรวจผิวมีอะไรต่างๆมีห้องการเรียนรู้มีห้องระบบทุกอย่างมีพร้อมให้เขาแบบให้เขาเห็นภาพใหญ่นะคะหรือว่าถ้าเขาไม่สะดวกเขาต้องเดินทางไกลนะคะเราก็ดูที่ใกล้ๆก็ได้เพราะว่าก็ มีช็อปอยู่มากมายนะคะหลายหลายที่ให้ดูที่ใกล้ที่สุดหรือถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็เป็นร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟที่แบบที่ใกล้ๆเขานะคะใกล้ๆกับ prospect เรานะคะผู้มุ่งหวังเรานะคะให้แบบให้การเดินทางของเขาเนี่ย ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะได้แบบ ได้มีเวลาได้พูดคุยกันเขาก็ไม่ต้องเหนื่อยในการเดินทางด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในช่วงนี้เราก็จะใช้วิธีการแบบออนไลน์กันมากกว่านะคะแต่ถ้าแบบไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ยการนัดเจอกันเนี่ยก็มีหลายๆจุดนะคะที่ได้นัดเจอกันได้พูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะแล้วก็หรือไม่ก็ถ้าเขาไม่ได้จริงๆก็บ้านเขาเนี่ยเราก็สามารถไปได้นะคะเราก็ไปหาเขาที่บ้านก็ได้เพื่อความสะดวกของเขาบางคนก็คือแบบเขาแบบไม่สามารถจะออกมาข้างนอกได้บางทีก็ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ขออนุญาตเข้าไปที่บ้านเขานะคะก็คือแบบเขาจะได้สะดวกแล้วเราก็ได้ไปนำเสนอนะคะแล้วก็ ที่ลืมไม่ได้นะคะ 1-2 วันก่อนวันนัดเนี่ยอย่าลืมโทร confirm นะคะโทร confirm เขา กำหนดวันนะคะถ้าให้แน่นอนชัดเจนนะคะแล้วก็ ถ้าเขาเลื่อนก็นัดใหม่นะคะเขาเลื่อนเราก็นัดใหม่นะคะ จบแล้วนะคะก็สรุปนะคะเรื่องของการนัดหมายนะคะการนัดหมายเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวเลขนะคะปริมาณโอกาสนะคะก็คือ ถ้าเราแบบว่าทำมากพอค่ะถ้าเราทำมากพออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีนัดทุกวันนะคะก็คือแบบบางคนอ่ะ มันเป็นกฎค่าเฉลี่ยถ้าเกิดว่าเราโทรนัดแบบวันนึงแบบ โทรสายเดียวเนี่ยถ้าเขาปฏิเสธไปเนี่ยมันก็จบแล้วเราก็ไม่ได้ออกไปทำงานแล้วแต่ถ้าเราโทรแบบว่า วันนึงแบบลองโทรนัดหมายใครที่เราแบบจะไปมอบโอกาสให้เขาเงี้ยค่ะโทร3สาย4สาย5สายเราก็อาจจะได้สัก1นัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของกฎค่าเฉลี่ยด้วยนะคะแล้วก็การชวนคนนะคะเป็นโมเมนตัมนะคะ ชวนติดแล้วเนี่ย เมื่อหยุดเนี่ยต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ก็คือมันเป็นงานพื้นฐานนะคะ เราต้องทำทุกวันนะคะ งานของเราเราต้องมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นงานพื้นฐาน ถ้าเกิดว่าเราทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดอ่ะคือโมเมนตัมมันไม่มา แล้วมันเหมือนกับเราก็ต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่ มันเริ่มชวนใหม่ ซึ่งแบบอะไรที่มันเริ่มใหม่มันก็ดูติดติดขัดขัดนะคะ ในช่วงแรก สู้เราแบบเราเริ่มแล้วเนี่ย เราก็ทำให้ต่อเนื่องนะคะ เราก็จะได้พัฒนาตัวเองในการแบบโทรหา ลูกค้าโทรหาคนรู้จักจนกระทั่งโทรไปหาคนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นการพัฒนาตัวเราเองด้วยนะคะ มันต้องทำแบบตลอดนะคะ ก็เขาบอกว่าอย่าตกหลุมพรางนะคะ ชวนคนเนี่ยจนกว่ารายได้เราเนี่ยจะถึง300,000นะคะ อันเนี้ยคือเห็นแบบ จากคือเรามีตัวอย่างนะคะ จากโค้ชเรานะคะ พี่หมูพี่กี้นะคะ ปัจจุบันท่านก็รายได้เยอะนะคะ เยอะกว่า300,000แล้วท่านก็ยังไม่ได้หยุดชวนคนเลยนะคะ แล้วก็ นัดนะคะ เป็นการนัดไม่ใช่แบบโทรไปเล่าให้เขาฟังทั้งหมดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่แบบโทรคุยกับนั่งคุยอ่ะมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราโทรคุยกันเขาไม่สามารถที่จะมองเห็นเอกสารอะไรต่างๆของเราได้บางคนอ่ะ พอเขาไม่เห็นปุ๊บอ่ะเขาก็จะคิดไปเองว่าอันแบบมันเป็นแบบนู้นแบบนี้แล้วเขาก็จะปฏิเสธไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานัดกันเราเจอกันเขาได้เห็นเอกสารเราเขาได้เห็นหน้าตาเราเขาได้แบบ บางทีมีผลิตภัณฑ์ไปเงี้ยเอาไปให้เขาดูไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจมันเชื่อใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานัดเขาแล้วก็ออกไป พบเขาไปเจอเขานะคะอย่าเล่าทั้งหมดทางโทรศัพท์นะคะ ก็ นัดไปก่อนนะคะ ถ้าเขาติดไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็เลื่อนเขาแล้วก็กำหนดวันนัดใหม่นะคะ ก็สนุกนะคะ ลองทำดูนะคะ เรื่องการนัดหมาย พอมันทำแล้ว มันทำได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบสนุกมากๆนะคะ เป็นเรื่องไม่น่ากลัวเหมือนในครั้งแรกนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีครั้งแรกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้ฟังหัวข้อนะคะ ในวันนี้นะคะ เรื่องการนัดหมายพรุ่งนี้นะคะ ลองนัดหมายดูนะคะสัก 4-5 คอนะคะ ลองโทรนัดหมายดูนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอจบการแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ